โอ้ โห ชีวิตแต่ละวันนี่ผมจดมานะครับผมไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ นี่นึกว่าทำ research นะครับเนี่ย
โอ้โห
สวัสดีฮะวันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ Where2run นะครับแอดมินเตอร์แอดมินพัทนะครับแอดมินแท็กช่วงนี้บาดเจ็บนะฮะ
ร่างกายพังดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ครับผมหลังจากที่หลายคนรอมานานนะครับแล้วก็ถามหารองเท้า Altra นะครับวันนี้เรามี Altra Torin นะครับ 3.5 2 เวอร์ชันซึ่งเป็นเวอร์ชัน Knit แล้วก็ Mesh นะครับหลังจากที่เราใช้มาพอสมควรแล้วก็อาจจะใส่เล่นด้วยนะไม่ใช่ใส่แค่วิ่งนะ
อืม อืม
วันนี้จะมารีวิวให้ฟังว่ามีอะไรยังไงชอบไม่ชอบอะไรนะครับก่อนอื่นจัดไปกับเทคโนโลยีของรองเท้า2คู่นี้ก่อนเอาเทคโนโลยีที่เหมือนกันก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเป็น Torin เหมือนกันนะครับ
โอ้ผมแสบตามากเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่เราวันนี้เรานั่งอยู่สนามกีฬาไง
อ๋อใช่ใช่
วิ่งแล้วก็ต่อเลย
ชีวิตคือการทำงาน
เอ้ยเราต้องซ้อมด้วย
<laughs> ซ้อมด้วย
ซ้อมด้วยนะ
คลิปก็ต้องถ่าย
เทปต้องถ่าย
งานแม่งก็ต้องทำเอาทุกอย่างในชีวิตเนี่ย
โอ้ แต่อันนี้มันไง
ใช
โอ่เคเทคโนโลยีที่มากับรองเท้า
ครับ
Altra Torin 3.5 3.5 ก็จะมีเทคโนโลยีที่เหมือนกันทั้งสองรุ่นทั้งรุ่น
3.5 3.5
Mesh แล้วก็รุ่น Knit นะครับมีตัวที่เหมือนกันก็คือ
Knit
Midsole
ครับ
Insole Outsole ที่เหมือนกัน
แล้วก็มีเรื่องของ Toe Box Foot Shape Outsole ก็จะเป็น Foot Pod Technology
อือฮึ
โฟมก็จะเป็น A-Bow
A-bow
บวก EVA Foam ความสูงของ Stack รองเท้าเนี่ยสูงที่ 28 มิลลิเมตร
ทั้งสองแบบ
ทั้ง 2 แบบ
และหน้าหลัง
หน้าหลังนะครับ
เพราะว่ามันเป็น zerodrop
Zero Drop เหมือนกันมี
เรียบๆ
Innerflex เหมือนกัน
Innerflex นี่ก็เอาอีกสักครั้งแล้วกัน Innerflex ก็คือเทคโนโลยีที่อยู่ใน
ครับ
Midsole เอาง่ายๆก็คือเวลาที่เท้าเรามันงอไปอย่างเงี้ยนะลักษณะเหมือนกับประมาณแบบเหยียบไปบนไม้เทนนิสแล้วกันหรือไม้แบตเงี้ยเหยียบลงไปแล้วมันก็เด้งปึ้งออกไปเนี่ยเขาเรียกว่า Innerflex
รุ่น Altra Torin นี่เหมาะกับใครครับ
สไตล์สายวิ่งชิลๆวิ่งยาวๆใครที่แบบเป็นสายที่แบบเน้นระยะนะ half marathon full marathon หรือบางคน ultra คือ
วิ่งยาววิ่งไกลๆเลย
วิ่งไปไหนก็ไปอ่ะ
มากกว่ามาราธอนหรือว่าใครที่เพิ่งเคยใส่รองเท้า Altra ครั้งแรก
อืม
อยากจะลองปรับสภาพของตัวเองก่อน
อืม
Altra Torin ก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาแนะนำสำหรับค่าย
อืม
Altra นะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดไปเลือกรุ่นอื่นเนี่ยโฟมอาจจะบางเกินไปหรือว่าอะไรอย่างนี้
โอเค
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่
โอเค
High Cushion
High Cushion คือยังไง
ก็คือมีความนุ่มเด้งสูง
อืม
ใส่สบายเท้าที่สุดของ Altra ว่างั้นเถอะ
อืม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 ซึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วก็อาจจะเป็นแบบ Medium Cushion ใช่ไหม
ใช่มีเดียมหรือว่า light หรือว่าตัวแข่งไปเลยตัวนี้ก็จะแบบคนน้ำหนักตัวมากหรือว่าอยากจะวิ่งไกลวิ่งยาว
อ่า โอเคโอเค อ่า อ่า
ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ทำไมคนถึงพูดถึง Altra Torin เยอะเพราะมันเป็นรองเท้ามหาชนของค่าย
อืม
Altra ไง
สำหรับผมเอาสั้นๆนะก็คือนุ่มเด้ง
ครับคราวนี้ความต่างของ2ตัวนี้คืออะไรครับผม
ความต่างของ2ตัวนี้เนี่ยก็ คือ upper นั่นเอง
Upper นะ
ก็จะสังเกตเห็นเลยว่า upper ตัวนี้คือ mesh ส่วนตัวนี้คือ knit mesh ก็เนี่ย โอ้โห ดูเห็นเลยว่าเป็นรูแบบรูใหญ่เลยโปร่งสบายวัน
มีความโปร่งสบาย breathability น่าจะสูงนะ
breathability สูงมาก คือวิ่งวิ่งไปเนี่ย น้ำหยดลงตีนเนี่ย คุณรู้สึกเลย
<laughs>
วันก่อนแบบฝนลินๆนิดเดียวนี่รู้สึกเลย
เป็นไง
ก็จะค่อนข้างที่จะโปร่งสบาย
นี่ก็จะเป็นลักษณะของผ้าถัก เขาว่ากันว่าตัวเนี้ย for comfortable เพื่อเน้นความสบาย แต่ว่าถ้าตัว mesh เนี่ยจะเป็น for performance
โอเค
เพื่อประสิทธิภาพในการวิ่ง ยังมีเรื่องของเทคโนโลยี A-strap บริเวณกลางเท้า
มันจะมีเหมือนตัวล็อกดึงเท้าข้างเท้าขึ้นมา แล้วก็ให้เราร้อยเชือกผ่านได้ แต่ตัวนี้ผมจะบอกเลยว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็น strap เลยไม่ได้รู้สึกถึงความตึงข้างเท้าเลยนะ
อ๋อ แหล่งอื่นมีอะไรอีกไหม
ที่ไม่เหมือนกันยังจะมีส่วนของนี่เลยครับ ที่เรียกว่า heel liner heel liner ของตัว Torin Mesh เนี่ยจะหนากว่า
ครับ
ตัวนี้จะหนากว่า
แล้วก็ลิ้นรองเท้าด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะบางกว่า
ใช่ เอ้าเราเจอนักกีฬานะครับ
นะครับ อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ากล้องด้วยกันได้นะครับ เป็นความลับไว้ก่อนว่าใครเดินผ่านไป คือสิ่งที่มันต่างกันก็คือตัวนี้จะค่อนข้างที่จะหนา ก็หลายคนก็งงนะว่า เฮ้ยทำไมตัว speed ถึงเอาหนา แล้วทำไมตัวที่เน้นความสบายถึงเอาแบบเอาหล่อ ก็เป็นคำถามอยู่เหมือนกันว่าทำไมheel support ก็เลยแบบหนานิดนึง
หนาและค่อนข้างมีความสูงด้วยจุดที่น่าสนใจ
ใช่ใช่ใช่
น่าสังเกตนะครับ
นี่คือความต่างระหว่างสองรุ่นนี้
อีกนิดนึงก็คือตรง heel cup หรือว่าบริเวณตรงส้นเท้าตรงนี้ก็เป็นลักษณะที่นุ่มๆเนาะ
อืม อืม
ไม่ได้มีความแข็งอะไร
ไม่มีความแข็งอะไรเลย
ก็เข้ากับข้อเท้าได้ดีนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยี
ใช่ใช่ใช่
foot pod นะครับ แล้วก็ foot shape foot shape ก็คือตามสไตล์ของ
อืม อืม
Altra คือมีหน้าเท้าที่ค่อนข้างกว้าง
ใช
นะค่รับ ใครหน้าเท้ากว้างก็น่าจะชอบ Altra ตรงนี้
นึกถึงนิ้วเท้าเรานะ ใส่เข้าไปแล้วแบบสบายอ่ะ คือสมมุติว่าทิ้งน้ำหนักลงไปมันกางออกได้ใช่ไหมใช่ใช่
เวลา บึ๊บพอดีกับหน้าเท้า
นี่คือความสบายของ Altra เขาจะมีตรงนี้แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ
นะครับ
footpod
ซึ่งเป็น outsole นะครับ
ก็คือพื้นมันน่ะพื้นมัน
พื้นมันน่ะ แล้วก็ถูกดีไซน์เขาเคลมว่านะ ดีไซน์มาในตำแหน่งที่เหมาะสมกับการวิ่งมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นบริเวณกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นต่างๆนานา
อืม อ่า
ตามการวิจัยของเขาก็ว่ากันไป
ใช่ว่าเราจะลงน้ำหนักตรงไหนเรื่องของกระดูกกายภาพของเราอะต้องลงตรงไหนเขาจะเน้นที่ตรงจุดนั้น
ใช่ใช่ใช่ คราวนี้หลังจากที่เราลองมาพักใหญ่แล้วเราก็จะมาคุยกันว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรครับเอาสิ่งที่ชอบก่อนละกัน
อืม ส่วนตัวผมก็ได้ลองตัว mesh สิ่งที่ชอบนะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันคือความสบาย สบายจนเอ้ยทำไมมันสบายจัง แต่สิ่งนี้เกิดหลังจากที่มัน break in แล้วนะ คือสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันต้องมีการ break in ไม่รู้ว่ารุ่น knit เนี่ยคิดว่ายังไง
ผมก็ชอบความสบายเหมือนกันแต่ว่าต้อง
อืม
break in ก่อน
นั่นไงเหมือนกันเลย
ใช่ คือจะบอกว่ามันเป็นข้อเสียก็ได้นะ
อืม
คือถ้าคุณด่วนตัดสินใจใส่ไปประมาณ 20-30 โลเนี่ย คุณอาจจะยังไม่ชอบ
ใส่ไปปุ๊บว่าอะไรวะเนี่ย
เออ ใช่ แต่ว่าของผมต้องประมาณสัก
อืม
30-40 โลจะเริ่มใส่สบายแล้ว
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นอืม
นะครับต้องใช้เวลาในการ break in นิดนึง
อืม
นะครับ ถึงแม้เขาจะเคลมว่ามันเป็นรองเท้าที่เป็นผ้าถักใช่ไหมใส่ได้สบายเลย
อ่า
แต่ผมกลับไม่เห็นด้วย
อ่า
เพราะว่าอย่างผมเคยลองตัว Razor มาแล้ว โอ้โหตัวนั้น
อืม
ผม
ชอบเลย
ชอบเลย
ตัว Boston Limited Edition ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่แต่ว่าไอเนี้ยมันต่างกันไง
อืม
แต่ก็ต้องให้เรื่องความสบายอยู่ก็ถือว่าใส่ได้สบาย
อ่าโอเค
แถม cushion เนี่ยมีความนุ่มเด้งที่ดีสบายเท้ามากครับ
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบ
อ่า
ซึ่งก็น่าจะเหมือนกับ mesh ใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าเทคโนโลยีที่พื้นเหมือนกัน midsole เหมือนกันนุ่มเด้งเหมือนกัน
อ่าใช่ๆๆนุ่มๆเด้งๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เรื่องที่ชอบข้อที่2ก็คือน้ำหนักที่น่าพอใจ
น่าพอใจโอเค
ไม่ได้ถึงกับหวิวนะ เป็นรองเท้า support ที่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเหมือนกัน
อืม
นะครับ อย่างตัวนี้ไซส์ 9.5 ใช่ไหม ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 250-260 กรัม ส่วนตัว mesh จะเบากว่า
แต่ว่านิดเดียวก็ประมาณ 250 กรัม
นิดเดียว ใช่
ก็ประมาณนี้เรื่องที่ชอบอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่นะ
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าวิ่งแบบกลางๆอ่ะผมว่าวิ่ง tempo ก็แบบมันไม่เจ็บตัวมันไม่เสี่ยงมันไม่เสี่ยงใช่ใช่รู้สึกว่ามันไม่เสี่ยงดีอันนี้ก็โอเค
มันไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ อืม
รู้สึกว่าถ้าซ้อมยาวๆก็ใช้ตัวนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับสำหรับผมมีข้อที่ชอบเพิ่มเติมนิดนึง
อืม
ก็คือดีไซน์ผมถือว่าให้ผ่านนะสำหรับตัว knit นะ
อ้าวเหรอ
เป็นรองเท้า Altra ที่ไม่ดูเป็ดมาก
อ่า
นะครับ ไม่ดูแบบแอ๊บๆจนเกินไป
โอเค
<laughs> ด้วยลูกเล่นของสีอะไรอย่างเงี้ยมันดูลงตัวดีนะครับจุดที่น่าสนใจคือรองเท้า
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
Altra ผมว่าทำบริเวณกลางเท้าได้ค่อนข้างดีนะ
อ
สำหรับตัวที่เป็น
ืม
mesh อย่างนี้นะ โดยเฉพาะตัวBoston Escalante Razor เนี่ย
ตัวนั้นชอบอ่าอ่าอ่า
ใช่ชอบแล้วก็กลางเท้าดีเหมือนลักษณะเหมือนกันเลยนะครับเข้าเท้าดี
อืมอืมอืม อืมอืม
นะครับหมดแล้วชอบแค่นี้
ต่อไปเราไปดูเรื่องที่อาจจะต้องแบบเป็นจุดสังเกตหรือว่าถ้าใครแบบไม่เหมาะกับระดับแบบประมาณนี้ก็จะต้องดูหน่อยเรื่องที่ผมคิดว่าเราจะต้องดูหน่อย
อืม
เวลาที่แบบเราไปซื้อมาเนี่ยแล้วก็ลองใส่ดูเนี่ยเรื่องแรกเลยสำหรับตัว mesh เนี่ยก็คือ พอใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยระหว่างกลางเท้าเนี่ยมันจะรัดนิดนึงผมเป็นคนที่เท้าแบนนะแล้วก็หน้าเท้า 2E ด้วยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่มันอาจจะแคบไปสำหรับผมไง
อาจจะมี A strap ด้วย เลยยิ่งทำให้รัดเข้าไปหนักอีก
ใช่ใช่ ใช่อาจจะรัดเข้าไปหนักอีกเพราะฉะนั้นกว่ามันจะ
อา
break in กว่ามันที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออสบายว่ะอาจจะต้องแบบอดทนนิดนึงแล้วผมแบบคลายเชือกแล้วคลายเชือกจนผมงงอะว่าเอ๊ะมันต้องยังไงมันถึงจะสบายแต่ทั้งที่มันก็เคลมว่ามันต้องสบายใช่ไหม
อาๆ อืม อืม อืม
นี่คือเรื่องที่อาจจะต้องแบบใจเย็นๆนิดนึงแต่ว่าถือว่า
ครับ
break in แค่น้อยนะ 20-30 โลปกติบางคู่ผมเคย
อืม
break in 50 โล 60 โลก็มี
อืมใช่ๆๆแต่ก็ยังถือเป็นข้อที่น่าสังเกตอยู่เนาะ
คือตัว ข้อที่น่าสังเกตมันไม่ถึงกับเป็นข้อเสียพอมัน
ใช่ๆ
break in ปุ๊บมันเข้ากับเท้าเลยไง
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแม่ใช้ได้ว่ะ
ซึ่งผมเห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตอนแรกกลางเท้าเนี่ยโอ้โฮเฮ้ยมันแน่นจังวะ
แน่นเหรอตัวนี้ก็แน่นอ่า
แน่นแน่นเหมือนกัน คือมันกระชับแต่มันก็แน่นน่ะ
อ่าอ่า
ผมต้องมาคลายเชือกคลายอะไร ก็อย่างที่ว่ามันต้องใช้เวลา break in นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสังเกตนะครับ
ใช่ใช่ใช่ สรุปว่าคู่นี้ต้อง break in สำหรับเราสองคน
ทั้งคู่ break in
ต้องมีการ break in
นะครับ ข้อที่ไม่ชอบข้อที่ 2สำหรับผมนะตัวนี้เรื่องความร้อน
อืม
อันนี้ผมว่าน่าสนใจมากเพราะว่าวิ่งประมาณ5ครึ่ง5อย่างเงี้ยเริ่มมีอุ่นๆแล้ว
อ่า
ถ้าวิ่ง10กว่าโลเนี่ยเอ้ยผมเริ่มรู้สึกนะ
อืม อ่า
ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดวิ่งนานๆจะเป็นยังไง แต่เมื่อวานเราก็วิ่ง
อืมอืมอืม
5 โล pace 4:50 ก็รู้สึกเหมือนจะดีขึ้น
อ่า
แต่ก็ยังอุ่นๆอยู่นิดๆเข้าใจว่าเป็นเพราะตัวถักเนี่ยมันค่อนข้างหนาครับมันก็เลยเรื่องระบายความร้อนอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
อ่า อืมอืม อ่าอ่าอ่า อ่าแต่สำหรับตัว mesh ผมคิดว่าไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหา flow ใช่ไหม
คิดว่าไม่มีปัญหา
เรื่องที่ไม่ชอบข้อที่ 3 คือ ส่วนตัวนะ
อ่า
คือตรงเนี้ยมันสูงไปนิดนึง
อยากจะให้มัน low cut นิดนึง
ใช่เนี่ยถ้าผมใส่ถุงเท้าอย่างนี้นะ โทษทีนะ เนี่ยตัวบริเวณข้อเท้าอย่างเงี้ย
อืม
ไอเนี่ยมันมาแตะตรงส้นเท้าไง
อ่า
ถ้าวิ่งยาวๆ น่าจะโดนกัด
อ่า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 
น่าจะโดนกัดเพราะว่าทำออกมาค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้
อืมอืมเป็นจุดสังเกตแล้วกันอันนี้ผมก็ไม่อยากจะว่าเพราะว่าเขามันเป็นสาย
ใช่
support มันก็เป็นรองเท้า
อ่า
support ไง
ครับ
ก็ถ้าคุณจะวิ่งยาวแล้วค่อยๆไปอ่ะมันก็แน่นอนมันถูกต้องของมันแหละ
ใช่ดีไซน์มาอย่างนี้แหละ
มันควรจะเป็นแบบนี้เออแล้วมันก็แบบเอาง่ายๆคุณต้องใส่ถุงเท้ายาวนะขอเตือนเลยถ้าเกิดว่าคุณจะวิ่งยาวๆแล้วจะใช้คู่Torin
อืม อืม
3.5 mesh เนี่ยผมแนะนำว่าคุณต้องใส่ถุงเท้าที่เลยขึ้นมาเพราะว่าไม่งั้นมันจะแตะ
อืม อืม
คือถ้ามันมีถุงเท้านะมันจะสบายมากแต่ถ้ามันเป็นเนื้อคุณน่ะ
ใช่
ยาวๆน่ะมันอาจจะ
ก็ นั่นแหละ อาจจะเหวอะ
เออ
อาจจะเหวอะได้ ยิ่งวิ่งอากาศร้อนๆนะ
เออ
โอ้โหเสียดสีเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่ รุ่น mesh เนี่ยก็ ทั้งมันจะหนาแต่รุ่นนี้ทั้งมันจะบาง
บาง ซึ่งผมชอบนะ โอเค
เอออันนี้ชอบเนาะแต่ผมเนี่ยก็แบบพอมันหนาก็แบบตามสไตล์แบบผมก็ชอบที่จะวิ่งเร็วนิดนึงก็เลยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เป็นข้อสังเกตเพราะฉะนั้นเลือกรองเท้าก็ต้องเลือกให้ตรง
ครับ อืมอืม ครับ ใช่
เลือกให้ตรงด้วย
เรื่องลิ้นนี่เห็นมีแอดมินพัทไม่ชอบใช่ไหม
อ่า
ฝรั่งบางคนในเว็บต่างประเทศก็ไม่ชอบลิ้นของตัวนี้เหมือนกันเขาบอกว่าสไลด์ไปมาแต่ส่วนตัวของผมไม่มีปัญหานะ
อ้าวเหรอ อ่า
ผมไม่สไลด์
อืม
ไม่สไลด์ครับ
อืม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 
ผมไม่สไลด์ก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ
สำหรับตัว mesh นี่ไม่สไลด์เลยเพราะว่ามันมีเส้นตรงกลางตรงนี้มาเพิ่มพอมันมีเส้นตรงกลางตรงนี้มาเพิ่มเนี่ยมันไม่รู้จะไปไหนไง
อืม อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เออมันล็อกไงเรื่องสุดท้ายที่ผมไม่ชอบ
อะไรฮะ
คือเปรียบเทียบกันดิลองดูดิ คือผมคิดว่าตัว knit มันสวยกว่า
อ๋อ แต่อันนี้ผมชอบไง
ตัวนี้มัน
ดีไซน์ผมชอบไง
ตัวนี้มันแบบคือถ้าใส่เข้าไปจะเป็นเหมือนกับแบบรองเท้าเด็กๆหน่อยอะหน้ามันจะบานๆ
<laughs> น่ารักน่ารัก
เออน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
แบบแอ๊บแอ๊บแอ๊บ พ่อไปไหน
มันแบบ
<laughs>
คือในขณะที่ความดุดันเนาะมันต้องแบบ
อ่า
พุ่งไปข้างหน้าอันนี้มันแบบ
อ่าอ่าอ่าก็รองเท้าใส่สบายคุณก็จะไปว่าเขาไม่ได้
เอ อ นั่นน่ะก็เลยแบบนะถ้าเอาตัวสีดำมาก็น่าจะพอใจอยู่แต่ตัวนี้มันสีแบบ
เออ อ่าอ่า
อ่ะก็ว่ากันไปเรื่องของความชอบไม่ชอบแล้วแต่คนไง
ครับครับ
แล้วแต่คนนะ
เรื่องที่จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ได้นะเพราะว่าหลังๆเรารีวิวรองเท้าราคาสูงมาเยอะ
เออจริง
อันนี้ก็ถือว่ารับได้แล้วแหละ
รับได้แล้ว
<laughs> เริ่มรับได้แล้วหลังๆรีวิว
หลังจากที่แต่ละคู่ 7,000 8,000
ใช่ 7-8 พันตอนนี้อันนี้
อ่า
5,700 ใช่ไหมประมาณ
อืมอืม
อันนี้ 6,000 นิดๆ
อ่า
เทคโนโลยีประสิทธิภาพคือก็สมราคาแหละครับ
อืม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 
ตัดสินใจเอาแล้วกัน
อืมคือเขาก็ให้มาขนาดเนี้ย
ไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นข้อเสียแล้วแหละเพราะว่ามาถึงจุดนี้ <laughs>
อืม อ่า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 โอเค
สรุปนะครับรองเท้า Altra Torin 3.5 Knit และ Mesh นะครับ ผมว่าอย่างที่บอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังทดลองอยากทดลอง zerodrop ครั้งแรก อาจจะเปลี่ยนมาใช้
อืม
Torin ก่อนก็ได้
อ่า
นะครับ หรือว่าคนที่ชอบอยากจะวิ่งไกล วิ่งยาวสบายๆนะครับ
อืม
ถ้า รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าสำรองของคุณผมแนะนำเลย
เออจริงจริงจริง
ถ้าคุณซื้อเป็นรองเท้าสำรองนะแต่ถ้าเกิดคุณซื้อเป็นรองเท้า
อ่า
คู่แรกคู่เดียวใส่ตลอด ผมอาจจะยังไม่แนะนำเพราะว่ามันจะอาจจะมีเรื่องปัญหาของความทนทานของพื้นโฟมเนี่ย
อืม อืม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 
อาจจะไปเร็วนิดนึง
อืมอืมอืม
นะครับ คือมันก็ไม่ได้เร็วมากหรอกแต่ว่าเห็นไหมมันเริ่มเป็นขุยๆ
อ่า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 
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นผมก็พูดแค่นี้แหละ เป็นรองเท้าที่ดีครับ
อืม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ runnercart
โอ้ยครับ ขอบคุณครับผม
ที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดถึงแม้ว่าเราจะพูดแบบ
ที่ เมตตา
ไม่ได้ไว้หน้าไม่ได้ไว้หน้าใคร
ตรงไปบ้าง <laughs>
ต้องขอบคุณ
ขอบคุณจริงๆครับ
จริงๆที่ยอมให้เราแบบพูดออกไปอ่า
แล้วก็ต้องขอบคุณคนดูด้วย
อ่า
ที่เรียกร้องกันมาจนเขาบอกว่าส่งมาให้เถอะรีวิวเถอะ
อ่า คู่ต่อไปก็น่าจะเป็นก็ยังไม่รู้นะ
ยังไม่รู้
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าก็ดูให้หน่อย
ใช่ๆครับดูให้หน่อยแชร์ให้หน่อยเถอะ
อืม แชร์ให้หน่อย
เพราะว่า
แล้วก็แสดงความคิดเห็นให้หน่อย
ครับผม
เพราะว่าคนอื่นพอมาดูแล้วจะได้แบบเฮ้ยอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะได้ตัดสินใจจะซื้อจะขายอะไรมันจะได้ง่ายขึ้น
ใช่ช่วยๆกันเนาะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ
อ่าอืม
Altra Torin ไปก่อนนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้ากับพวกเรา2คนแล้วก็แอดมินแท็กรวมถึงคนอื่นๆด้วยครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเจอกันสวัสดีครับผม